ค่ะตัก ตักมาแบบนี้นะคะเราก็กิน พริกแกงเขียวหวานนี่ใส่สี่ขีดค่ะใส่สี่ขีด อร่อยยั่วๆ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปจนจบขอบคุณค่ะ พริกแกงเขียวหวานนี่ใส่สี่ขีดค่ะใส่สี่ขีด อันนี้เป็นเนื้อไก่ค่ะเนื้อไก่ เอาขนมจีนนิดเดียวค่ะจับเดียว ขนมจีนไม่ใส่หลายค่ะใส่จับเดียว กินเส้นกับสิกินยากจักน้อยเลยค่ะ เขาก็ใส่ตะเกียบนะคะตัก ตักมาแบบนี้นะคะเขาก็กิน อร่อยค่ะ แซ่บจ้ะแซ่บแซ่บนะคะ แกงเขียวหวานกับสิใส่ กินเส้นกับสิกินยากจักน้อยเลยค่ะ เขาก็ใส่ตะเกียบ อร่อยยั่วๆ นะคะตัก ตักมาแบบนี้นะคะเขาก็กิน ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปจนจบขอบคุณค่ะ อร่อยค่ะ แซ่บจ้ะแซ่บแซ่บนะคะ แกงเขียวหวานกับสีใส่ เอาขนมจีนนิดเดียวค่ะจับเดียว ขนมจีนไม่ใส่หลายค่ะใส่จับเดียว น้ำตาลนะคะน้ำตาลกับใส่น้ำด้วยค่ะพริกแกงเขียวหวานนะคะ อร่อยค่ะ แซ่บจ้ะแซ่บแซ่บนะคะ แกงเขียวหวานกับสีใส่เนื้อไก่ค่ะใส่เนื้อไก่ ใส่ มะเขือนะคะใส่บะเขือค่ะ นะคะใส่กะทิน้ำ อร่อยยั่วยั่ว อร่อยยั่วยั่ว คุณครูบินเสียดายเขาห่อเขามาน้ำ เทเขาลงพร้อม พริกแกงเขียวหวานนี่ใส่ซี่ขีดค่ะใส่ซี่ขีด อันนี้เป็นเนื้อไก่ค่ะเนื้อไก่ อันนี้เป็นเนื้อไก่ค่ะเนื้อไก่ คุณครูบินเสียดายเขาห่อเขามาน้ำเทเขาลงพร้อม อร่อยยั่วยั่ว น้ำตาลนะคะน้ำตาลกับใส่น้ำด้วยค่ะพริกแกงเขียวหวานนะคะ เอาใส่ <laughs> ใช้ใช้ใช้ช้อนส้อม ช้อนส้อม มื้อนี้เอาขนมเส้นมาพร้อมนะคะ กินกับแกงเขียวหวานนะคะ อร่อยค่ะ แซ่บจ้ะแซ่บแซ่บนะคะ แกงเขียวหวานกับสิใส่เอาใส่ <laughs> ใช้ใช้ใช้ช้อนส้อม ช้อนส้อม เอาใส่ <laughs> ใช้ใช้ใช้ช้อนส้อม ช้อนส้อม อันนี้เป็นเนื้อไก่ค่ะเนื้อไก่ สวัสดีค่ะพี่น้องชาวเคเตอร์ทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็ได้แกงเขียวหวานค่ะแกงเขียวหวาน สวัสดีค่ะพี่น้องชาวเคเตอร์ทุกคนค่ะมื้อนี้ก็ได้แกงเขียวหวานค่ะแกงเขียวหวาน พริกแกงเขียวหวานนี่ใส่สี่ขีดค่ะใส่สี่ขีด มื้อนี้เอาขนมเส้นมาพร้อมนะคะ กินกับแกงเขียวหวานนะคะ คุณครูบิน เสียดายเขาห่อเขามาน้ำ เทเขาลงพร้อม น้ำตาลนะคะ น้ำตาลกับใส่น้ำด้วยค่ะ พริกแกงเขียวหวานนะคะ คุณครูบินเสียดายเขาห่อเขามาน้ำ เทเขาหลวงพ่อมา กินเส้นกับสิกินยากจังน้อยเด้อค่ะ